มาต่อกัน part 2นะครับผมมาเรามาดูรอบโลกดีไซน์กันหน่อยดีกว่า ต้องไล่คลิปนะฮะผมไล่คลิปทั้งวันแหละวันนี้ครับผม มาเซราติเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมก้าวสู่สีเขียวนะครับผมด้วยการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดคันแรกนะครับผมBalenciaga นะครับทำให้กระเป๋ามันฝรั่งทอด <laughs> เห็น มันเป็นกระเป๋าที่เป็นมันฝรั่งทอดเลยนะครับผม Hence สร้างทูบ ที่ป้องกันคราบสกปรกรายแรกสำหรับผู้เสพตะวันออกกลาง Apple iPhone 15 Ultra อาจจะไม่มีแต่มีกล้องเซลฟี่ 2 ตัว พระราชวังบักกิงแฮมบางส่วนเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ให้เสนอให้ Queen Elizabeth Park โอ้ดีเว้ยศิลปินไนท์เดอร์นะแต่งบ้านทั้งหลังด้วยลายเส้นเอกลักษณ์นะครับผม ศิลปินวาดภาพคนดังจากไปอย่างสุดซึ้งราวกับว่าพวกเขามีชีวิตอยู่ในวันนี้ด้วยนะครับผม AI นะครับผมไบเดนฟื้นคณะกรรมการศิลปะที่ยุบไปก่อนหน้านี้ระหว่างการบริหารของทรัมป์นะครับผมไม่มีอะไรมากตัดทิ้งไป ต่อเนื่องนะครับ Shutterstock เปิดตัว Creative Flow นะครับผมแนะนำคุณด้วย AI Design Guru นะครับผมว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับผม Gatorade นะครับผมสร้างขวดบีบอัจฉริยะนะครับกัมมี่นะเพื่อเพิ่มออกกำลังกายดีเบียเปิดตัวเครื่องประดับอัญมณีเป็นกลางทางเพศเป็นครั้งแรกทำให้เพชรเป็นเพื่อนสนิทของคุณรัฐสภายุโรปโหวตให้ Apple เปลี่ยนไปใช้ USB-C อย่างเป็นทางการนะครับบ้านพิมพ์สามมิติหลังแรกที่มี 2 ชั้นในสหรัฐอเมริกาเริ่มก่อสร้างแล้วเวลมาแห่งสกูบี้ดูเป็นเลสเบี้ยนอย่างชัดเจนในภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับผม ข้อตกลงอีลอน มัสก์และ Twitter อาจฟื้นคืนได้ใน <laughs> เฮียธรรมดาเลยนี่ที่ยั่วยวนการแอบดูภาพยนตร์เรื่อง Super Mario Bros. นะครับผม ที่กำลังจะออกเป็นครั้งแรกผลงานวันนี้ครีเอทีฟโฆษณาอันนี้ผลงานประกอบโฆษณาเครื่องมือที่มีประโยชน์สำหรับการสร้างสรรค์เนี่ยขอดูได้มีอะไรบ้างมา ตัดทิ้งไปมาเข้าไปดูหน่อย Balenciaga นะครับกล่าวว่ามันคือศิลปะเว้ย มันคือศิลปะเข้าใจความหมายไหมประมาณนั้นนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะฮะแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ มันเป็นใช้คำว่าไงดีวะมันคือศิลปะหนึ่งที่เกิดขึ้นน่ะแค่นั้นเองนะครับผมมันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ เลก็ไม่ได้ฟ้องร้องอะไรนะเป็นพิเศษนะครับผม High Creator นะครับผม The First ผมกำลังคิดอยู่ว่า Balenciaga เนี่ยพี่แก มีนักออกแบบเป็นคนไทยป่าวะหลายๆอย่างแม่งอยู่ในเมืองไทย เกือบหมดเลยนะหรือไม่เขาก็ชอบเมืองไทยมากนะ แต่เมืองไทยไม่กล้าสร้างอ่ะแปลกอันนี้แปลกนะครับฉะนั้น สร้างในส่วนของการที่กิน อาหารโดยที่ไม่เลอะนะครับผม ซอสมะเขือเทศ คือกินแล้วเลอะไปเหอะนะเอาจริงสำหรับผมอะ เลอะมือแม่งไปเหอะเป็นไรไปวะล้างมือเนี่ย เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนอะมันมีบางศาสนานะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบจริงอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามีใครเป็นศาสนาอิสลามยังไงช่วยบอกเลยนะว่าการแบบเลอะมือเลอะเสื้อเลอะอะไรพวกนี้มันมีปัญหาอะไรนะครับผมเป็นพิเศษหรือเปล่านะช่วยบอกทีนะครับผมอันนี้อยากรู้อันนี้ผมอยากรู้นะ
Eating while wearing your thobe can be scary.
เอาค้างอีกกูเจริญแล้ว
Well, not anymore. Presenting the Unstainable Thobe by Heinz. The first stain-proof thobe that invites you to eat fearlessly.
เอาค้างอีกกูเจริญแล้ว นี่คอมกูก็เร็วมากอยู่นะทำไมมันช้าขนาดนี้วะไม่เป็นไรช่างแม่งตัดทิ้งไปไปดูเอาเองนะ เป็นคนที่แบบไอ้นี่มากจริง เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ โอเคขออนุญาต บักกิงแฮมนะครับส่วนหนึ่งของสวนนะจะเปลี่ยนเป็นควีนอลิซาเบธที่2นะครับผมเพื่อความทรงจำนะ แล้วก็ใช้ AI ด้วยประเด็น <laughs> แต่เป็นความทรงจำที่ดีนะครับผม อันนี้คือ AI นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาถ้าเกิดว่าดาราแล้วก็คนที่เป็นคนดังมีชีวิตอยู่นะครับผม ก็ถือเป็นอะไรที่ เป็นการหวนคิดถึงนะฮะ ฮีทเลเจอร์อย่างเงี้ยนะครับผม หลายๆคนที่เสียไปพอลวอลเกอร์นะครับ จอห์นเลนนอนจอห์นเลนนอนแล้วก็หลายๆคนนะฮะ อันนี้เป็น Shutterstock นะครับผมที่เป็น Shutterstock เคลียร์ออกมานะครับผมที่จะออกแบบให้คุณเพิ่มเติมได้นะครับผมในส่วนที่คุณขาดหายไปนะสำหรับใครสนใจก็ลองไปดูใน Creative Flow ได้นะครับผมของ Shutterstock นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับผมเหมือนกันนะครับผม Shutterstock Creative Flow นะครับผมเดี๋ยวมาพูดถึงโปรแกรมนี้กันในคลิปหน้านะครับ มาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม ขวดน้ำที่ใช้มือบีบพระคุณลุนช่องพลังของมือของคุณจะทำให้คุณแข็งแกร่งราวกับเหล็กไหลสุดยอด ดีเบียดีบัต ศิลปะที่สวยงาม First 3D ที่ปริ้นออกมาในชั้น2นะฮะอันนี้ถือว่าผมว่าเป็นก้าวแรกที่เราได้เห็นแบบนี้นะผมที่ชัดๆนะคือจริงๆเมืองไทยมันสร้างมันควรจะต้องมีแบบนี้แล้วล่ะมันลดค่าใช้จ่ายเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นอะไรที่สุดยอดผมว่า work นะแต่ก็ค่อนข้างแพงนะครับผมถ้าจะเข้ามาจริงๆนะ โอเคเรามาดูต่อนะครับผม Nintendo นะผมปล่อย teaser ใหม่นะครับผม Teaser ที่ Teaser นะครับผมที่น่าจะเป็น Super Mario ที่สุดยอดอีกอันหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะ Super Mario Bros นะครับผม ถ้าผมลงเอาจริงผมเสี่ยงนะถ้าลง Super Mario นะครับผมเพราะว่า เราค่อนข้างมั่นใจนะผมว่าไอ้ Super Mario เนี่ยมันมีความเสี่ยงบางอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะ ที่มันแบบเป็นความเสี่ยงที่เสี่ยงเสี่ยงนะฮะ อันนี้แท็กซี่ 10% first purchase wireless นะครับผม sharing นะครับอันนี้คือเครื่องมือของที่ทำงานนะ ว่ากันไป โอเคเรามาดูกันต่อแป๊บนึงนะขออนุญาตนะครับผม แบบ โอเคดูต่อ Scatter นะครับผม Image ร่วมมือกันสนับสนุนอาชีพช่างภาพ LGBTQ และรุ่นเยาว์นะครับผมอันนี้ถือเป็นเรื่องดีนะทำเนียบขาวออก AI Bill of Rights นะครับผมเพื่อปกป้องผู้คนจากบอทที่เป็นอันตราย ว่ามึงเป็นบอทที่อันตรายที่สุดแล้วล่ะแจกันจีนนะมูลค่า 2,000 ดอลลาร์สหรัฐเก็บเกี่ยว 8.8 ล้านดอลลาร์หลังสงครามประมูลนะครับสุดยอดสเมกเปิดตัวตู้เย็นที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก คริคุตนะครับผมรวมถึงตู้เย็นขนาดแชมเปญโอ้น่าสนใจไปดูดีกว่า Off-White นะผมสมมติแบบเป็นสไตล์อย่างเป็นทางการกับทีมฟุตบอลอิตาลีเอซีมิลาน Lamborghini Honey มีตัวอย่างมีอยู่แล้วนะครับผมแต่สำหรับคนที่ทำงานที่นั่นเท่านั้นเอ้ยน่าสนใจ การชนกันของดาวเคราะห์น้อยของนาซาทำให้เกิดเศษซากยาว 6 กิโลเมตรดังที่เห็นในภาพใหม่นี้พาเรียเปิดบ้านประมูลดิจิตอลพร้อมของใช้ส่วนตัวชิ้นส่วนของ streetwear ที่หายากน่าสนใจไปดูดิ ไล่ดูแป๊บนึงนะฮะมีอะไรไล่ดูได้แล้วก็ไล่ดูนี่อะไรวะเนี่ย ชาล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 า construction ดูเพิ่มนิดนึงนะฮะ ตู้เย็นแชมเปญขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ คือการออกแบบตู้เย็นมันสวยนะแต่ต้องอยู่ดูที่เครื่องว่าเครื่องมันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับผม Lamborghini Honey ชื่อแบบสุดยอดอะแต่ใครจะรู้ล่ะคนที่ได้กินก็คือคนที่ทำงานท่านเองส่วนคนที่ไม่ได้ทำงานมึงจะไม่ได้กินมัน นาซานะครับถ่ายรูปที่ไอตัว สถานีอวกาศที่พุ่งชนดาวเคราะห์นะครับผม แล้วก็แบบกระเด็นกระดอนกระดอกกระแดกไปไกลมากนะฮะ ถ้าชนโลกก็เรียบร้อยฮะไม่เหลือซากนะครับผมพาเรลออกแบบ สวยฮะ รูปอื่นเปิดดูไม่ได้นะช้าฮะ โคตรช้า โอเค มาดูต่อกัน ซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพนะผมมหานครทะเลทรายแห่งอนาคตของซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียฤดูหนาวครั้งต่อไปโอ้ เขาสร้างน้ำขึ้นมาเลยเหรอวะเนี่ยเรือยอชต์ลำนี้แปลงร่างเป็นเรือดำน้ำเพื่อให้คุณพักร้อนTwitter ไว้รวบรวมข้อมูลรูปภาพวิดีโอและคลิปไว้ในทวิตเดียวได้แล้วเจ๋งอุทยานกีฬาแห่งอนาคตนะครับผมมีหลังคาคลุมดินที่ใหญ่ที่สุดผุดขึ้นมาในประเทศจีน อีเกียแจกบัตรครอบครัวสำหรับนักบอลอย่างเคร่งครัด มอบสิทธิพิเศษสุดฉ่ำแท็กซี่ไฟฟ้าบินได้นี่บอกไปแล้วเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชั่นเครื่องแรกของโลกสามารถเปิดได้ในสหราชอาณาจักรในปี 2040 นักท่องเที่ยวรูปปั้นวาติกัน2องค์หลังถูกปฏิเสธไม่ให้พบสันติปา ทุบกันอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวมันใช่เรื่องเหรอเนี่ย Topshop Topman นะครับผมได้รับการฟื้นฟูรวมทั้ง2แบรนด์เข้าด้วยกันแล้วอีเกียเปิดตัวคอลเลกชันของเล่นนุ่มสัตว์ Tinder เปิดตัวศูนย์การเลือกตั้งเพื่อดึงดูดคนโสดเข้าสู่บูธลงคะแนนโอ้โห The North Face แจ็คเก็ตอบอุ่น ลาวิสแฮมิลตัน เปิดตัวแฟชั่นไลท์ไซเดลิก นักบินนาซาจับภาพการไหลของลาวาโบราณจากอวกาศโอ้ Adidas กำลังประเมินความร่วมมือกับ Yeezy กับ Kanye West อีกครั้งหนึ่ง เคส iPhone 14 Pro Max ที่เหนือชั้นมีนาฬิกาโรเล็กในตัวสำหรับการบอกเวลาไอเคสโอ้เอาอะเอาอะ อันนี้เอาเลย Comic Sans นะครับผมเป็นศูนย์กลางของDyslexia Interactive นะครับผม Interactive นะครับผมที่สนับสนุนการใช้งานที่เกิดขึ้นเป็นเซนเซอร์ที่ ให้คิดแบบอักษรที่เหมาะกับผู้ที่มีความบกพร่องทางการอ่านมากขึ้นนะครับผมนักศึกษามหาวิทยาลัยออกแบบรถยนต์ที่สามารถฟอกอากาศขณะขับรถได้ Google ฉลองเปิดตัว Scooby-Doo Velma ด้วยไข่อีสเตอร์ภาคภูมิใจ อีกไม่นานจะใช้สีที่ขาวที่สุดในโลกเพื่อให้รถยนต์และเครื่องบินเย็นลงโอ้ ASDA เสนอการชำระเงินด้วยตนเองที่แท้จริงเพื่อส่งเสริมการรับรู้มะเร็งเต้านม วอชิงตันดีซีเปิดตัวพิพิธภัณฑ์ที่เน้นประวัติศาสตร์ LGBTQ Sea Shepherd นำรอยสักของสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปไว้ในร่างกายเพื่อตระหนักรู้ว่าตลอดชีวิตโอ้โห เอาได้อยู่ใบหน้าที่ยิ้มปลูกจากต้นไม้โอเรกอนเพื่อทำให้วันสดใสอันนี้ดีนะ มาดูนี่นิดนึงนะฮะรายละเอียด ซาอุดิอาระเบียนะผมจะเป็นเจ้าภาพกิจกรรม ฤดูหนาวนะ ผมว่าเนี่ยสุดยอดถ้าทำได้จริงๆนี่มันจะเจ๋งมากนะครับผมเป็น Winter Games Asia Winter Games สุดยอด สุดๆไปเลยฮะขอบอก อันนี้ก็คือรูปแบบหนึ่งนะที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับที่เราควรจะต้องรู้กันไว้นะฮะ เชฟ เรือยอชต์ transform ที่สามารถดำน้ำได้ ซึ่งยังเป็น prototype อยู่ อะไรที่เป็น prototype อย่างเงี้ยเนี่ยส่วนใหญ่ถ้า เกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะใช้เวลาแบบเร็วมากนะครับผมปีหนึ่งนะอย่างช้าสุดก็ 5-10 ปีหรือไม่เกิดขึ้นเลยนะครับผม Twitter นะครับผมเปิดในส่วนของ compare video picture GIF แล้วนะครับใน single tweet เดียวนะครับผมอันนี้คือสุดยอดเลยนะ ทวิตเดียวแชร์ได้ทุกอย่างนะครับผมครบทุกองค์ประกอบ สุดยอดเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเคเรามาต่อกันนะครับผม เราจะเห็นนะครับผมเลวิสแฮมิลตันนะมีการร่วมมือกันกับมุรากามินะครับผมทำศิลปะอันใหม่ขึ้นมานะครับผมในแบบของเขานะครับผมการร่วมมือกันหลายๆอย่างเพราะดีนะเพราะว่ามันคือการ เติบโตไปของศิลปะมากขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับตอนนี้เท่าไหร่แล้ว โอเค13นาทีกำลังดี ต่อ แผงวงจรแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งได้ง่ายนะครับผมสำหรับหลังการใช้งานแล้วเป็นแบบก้าวโอ้เทคโนโลยีแบบใช้แล้วทิ้งออซซี่ออสบอร์นก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งการแต่งหน้าแบบเครื่องสำอางแนวโครติกของเขานะครับผม ยานอวกาศของจูโน่ของนาซาจับภาพดวงจันทร์ของดาวพฤหัสได้ใกล้เคียงที่สุด The Met Person นำงานศิลปะที่มีชื่อเสียงมาสู่เลาส์เพื่อความพอดีและที่ผู้คนของผลิตภัณฑ์ร้านอาหารที่เมนูชิมที่หรูหราสำหรับสุนัขที่จะ เอาจริงจัง เออจริงไหมดิสนีย์เปิดตัว Slab of Wood มูลค่า 6,500 ดอลลาร์ในสวนสนุก เดี๋ยวมันคืออะไรวะ NFFVW Match McConnell Dildo ให้คุณ fuck the government อันนี้ขอไม่เปิดดูนะ เดี๋ยวโดนไอ้นี่แต่ก็ fuck government จริงๆนะครับผม Google ขอโทษอุปกรณ์ในบ้านที่เบลอ N-word อัปเดตปัญหาโอเค ไม่มีอะไรผ่านไป Apple กลับมาร่วมงานกับ Johnny อีกครั้งนะครับผม เพื่อผลิตภาพยนตร์สั้นแอนิเมชันคริสต์มาสใหม่นะครับอู้สวย Marvel Pfizer นะครับสร้างสรรค์หนังสือการ์ตูนเพื่อเกม adventure เพื่อส่งเสริมวัคซีน โอ้โหยังไงอันตรายว่ะชีโตสร้างรูปปั้น 17 ฟุต อุทิศให้กับนิ้วสีส้ม <laughs> ชอบชอบฮอนด้าพังงาสู่ยุคแห่งแบตเตอรี่ด้วยโปรกู SUV ไฟฟ้ารุ่นแรกของบริษัทโคดาได้รับเสนอชื่อเป็นสถานที่สำคัญทางเคมีประวัติศาสตร์แห่งชาติ โอ้ย เจ๋งว่ะ เซฟโรรานะครับ Sephora Store ในรัสเซียเปิดใหม่อีกครั้งโดยใช้ชื่ออื่นภายใต้เจ้าของท้องถิ่น ทอมครูซนะครับผมสามารถสร้าง Spacewalk ครั้งแรกโดยพลเรือนสำหรับภาพยนตร์ที่กำลังจะมาถึงอันนี้เจ๋ง ฌองปอลกอติเย่นะครับผมเผชิญความร้อนระอุจากเจ้าหน้าที่ตรีหลังใช้ศิลปะบอนติเชลเซรี มีแต่ของจริงๆทั้งนั้นเลย แมคโดนัลด์ตั้งสำนักงานกฎหมายปลอมปราบ โจรขโมยของทอดนะครับผม เออเจ๋งว่ะสถาปนิกชาแนลเจนก้านะครับวางแผนในส่วนของการทำศิลปะนะ space ที่ ในการใช้งานนะครับผมก็ถือว่าดีนะ Correlate Space to Life นะครับผม นาซา พื้นที่เพื่อชีวิตของคุณเองนะครับผมนาซาส่งแผนกันความร้อนขึ้นสู่อวกาศเพื่อปล่อยจรวดสู่ดาวอังคารโอ้โห ดูงานศิลปะจากหนังสือเด็กประวัติศาสตร์ที่เปิดใช้งานฟรีแล้ว โอ้ ดีจังเลยมีแต่ของดีๆคริสตินลบสินค้า Art Handler ออก Handler หลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องพนักงานที่จ่ายเงินไม่เพียงพอ ทิมคุกของ Apple แบ่งปันคุณสมบัติ 4 ประการให้ที่เข้าแสวงหา จากผู้ที่อาจเป็นพนักงานน่าสนใจไปดูดิภาพวาดเวอร์มอร์สันนิษฐานว่าไม่ได้สร้างขึ้นโดยเขา แต่เป็นนักเรียนของเขาเอง เจ้าหน้าที่สหรัฐเกือบล้มเรือ Cybertruck Boat Dream ของอีลอน มัสก์ ก็ สตีฟ จ็อบส์ Meta Interaction นะครับผมเปิดตัว Legs เพื่อให้อวตารสามารถวิ่งไปมาใน Metaverse ได้ในที่สุดมีขาและเยี่ยม <laughs> ยูเครน The Sims ชัดๆยูเครนเปิดตัวสแตมทีมไททานิกเน้นเปิดระเบิดสะพานไครเมียเออเจ๋งอะสตีฟ จ็อบส์ฟื้นคืนชีพโดย AI เพื่อไปเล่นพอดคาสต์กับโจโลแกน ดิเมนเฮสอันนี้บอกไปแล้วนะครับผม ชาวนิวยอร์กสามารถเลือกเครื่องหมายระบุเพศ X สำหรับประชาชนโอ้ดีเว้ย BMW ต้องการขจัดความเบื่อระหว่างรอในรถของคุณด้วยวิดีโอเกม โอ้ชิบหาย น่ากลัวว่ะ ขึ้นมงกุฎเทวีเสรีภาพได้เป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปี เดลต้าสามารถบินผู้โดยสารไปที่ประตูบ้านโดยใช้แท็กซี่ไฟฟ้าได้ เอ้ยเจ๋ง เฮ้ยหรือว่ารถไฟฟ้ามันเดลต้ามันจะถูกสร้างในประเทศวะเออก็เป็นไปได้มันก็ซอฟประกาศ Software Designer พร้อมการเข้าถึง DALL-E สำหรับมวลชนอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปชุดโปรแกรมมาแล้วเจ๋งเจ๋งเจ๋ง อันนี้เป็นซิงเกิลนะครับผมชิปที่ใช้แล้วทิ้งได้นะฮะ เจ๋งว่ะใช้กระดาษแล้วใช้ตัวพิมพ์นะครับผมพิเศษนะครับ ออซซี่ออสบอร์นแต่งกายรูปแบบของโกธิกของเขานะผมในเครื่องแต่งกายของเขา เครื่องแต่งหน้านะ blush on พวกนี้นะครับผม ดิสนีย์ขายอะไรฟะนะ อย่าบอกว่ามันขายไม้ <laughs> ไม่หรอกคงไม่ใช่หรอกมั้ง แต่ดูทรงจะใช่เลย อ๋อเป็นไม้แบบ ก็สวยไปอีกแบบนะ <laughs> แต่ 6,500 ดอลลาร์เลยเหรอ ทิมคุกนะครับกล่าวว่า collaborate creativity expertise โอ้ เดี๋ยวนะอันนี้ผมไม่รู้ว่า curiosity คืออะไรออกความอยากรู้ความเชี่ยวชาญความคิดสร้างสรรค์การทำงานร่วมกันก็เป็นหลักพื้นฐานนะครับผมที่น่าสนใจนะของตัว ทิมคุกได้กล่าวไว้นะครับผมถือว่าดีเลยนะ สตีฟจ็อบส์นะครับผมกลับมาโดย AI นะฮะ มันคงเป็นอะไรที่แบบผมว่าสนุกนะถ้าสตีฟจ็อบส์แบบคุยกับโจโรแกนนะครับผมที่ยังไม่เสียชีวิตจริงๆนะเพราะว่ามันก็ถือเป็นเรื่องสนุกเรื่องหนึ่งนะครับของโลกใบนี้นะฮะ เพราะว่าผมคงเห็นนวัตกรรมแปลกๆใหม่ๆจากสตีฟจ็อบส์อีกบานเบอะเลอะเทอะมากนะครับเชื่อผมเถอะ หุ่นยนต์อัลดะสร้างประวัติศาสตร์ในห้องพิจารณาคดีโดยการเป็นพยานเกี่ยวกับอนาคตของ AI เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งอันนี้เจ๋ง Meta กำลังเปิด Metaverse กับทุกคนที่มี PC หรือสมาร์ทโฟนหน่อยไปดูดิ Adidas เปลี่ยนนักกีฬาเป็นบิลบอร์ดลดราคาถ้าคุณจับได้ อู้ อู้ เดลต้าขอให้นักออกแบบรายเล็กเปิดตัวรันเวย์และรันเวย์ Travel Ride Flying Car ของจีนเสร็จสิ้นการทดสอบสาธารณะครั้งแรกบนเส้นขอบฟ้าของดูไบ อีลอน มัสก์เปิดตัวน้ำหอม Burn House จะเพื่อช่วยจ่ายค่าดิว Twitter ตลกชีพ Microsoft Office Change เปลี่ยนยกเครื่องครั้งใหญ่ในรอบ 3 ทศวรรษนะครับผมชุดปรับปรุงใหม่เปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผม Google กำลังโทรวิดีโอ 3 มิติโดยการอวตารที่เหมือนจริงในการตั้งค่าสำนักงานโอ้โหนี่เร็วนะ Toyota Robot เล่นบาสเกตบอลในกีฬานะครับโอลิมปิกตอนนี้กำลังเรียนรู้ที่จะเลี้ยงลูก Meta เปิดตัวชุดหูฟัง Quest Pro นะครับผมที่นำการทำงานระยะไกลไปสู่มิติใหม่ เปิดตัวซุปเปอร์ยาช์ลำแรกสำหรับประสบการณ์โรงแรมหรู Netflix มีแผนอย่างเป็นทางการในราคา 6.9 ดอลลาร์ Basic Tier SpaceX เตรียมนำ Space Tourist รายแรกของโลกไปเที่ยวรอบดวงจันทร์เอ้ยน่าสนใจ Bumble เปลี่ยนแอปหาคู่ Ted Lasso เป็นให้เป็นของจริงอู้ อันนี้ Microsoft ปรับปรุงแอปนะครับผมSeeing AI เพื่ออธิบายกล่องผลิตภัณฑ์ให้กับคนตาบอดนี่ถือว่าดีมากเลยนะ โซเดี๋ยวนะ ยกระดับบรรลุใจอุตสาหกรรมไม่มีอะไรโซนี่เปิดตัวเครื่องช่วยฟังที่ขายตามร้านเครื่องแรกเพื่อการเข้าถึงที่มากขึ้นนะครับผมก็สามารถที่ฟังได้ดีขึ้น ดินบนดวงจันทร์กำลังเปลี่ยนเป็นออกซิเจนในขณะที่นักบินอวกาศกลับสู่ดวงจันทร์เฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้เจ๋งนะเนี่ย คอลเกตทำให้ Windows ยิ้มให้ส่วนที่ด้อยพัฒนาของบราซิล เมนตอส ฝึกและคูณเพื่อรีไซเคิลแพ็คหมากฝรั่งสร้างตัวอย่างให้กับมนุษย์ โอ้โหขนาดนี้แล้วจีนวางแผนจะเก็บเกี่ยวพลังงานจากดวงอาทิตย์ตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันโดยการเปิดแผงโซลาร์เซลล์สู่อวกาศโอ้โหเนี่ยไอเดียนี้เป็นไอเดียของการ์ตูนนะครับผมแต่มันถูกทำให้จริงแล้วผมว่าสุดยอดนะดอรี่พอทอนนะครับผมสามารถส่งหนังสือฟรีให้เด็กๆในแคลิฟอร์เนียอย่างต่อเนื่องใต้กฎหมายใหม่ โอเค มาดูต่อ รถ Doomsday ที่กันกระสุนพร้อมสเปรย์พริกไทยจากวิดีโอเกมมาแล้ว อันนี้บูธนี้ผมพูดไปแล้วนะครับผมแอป Burger King เพิ่มเทคโนโลยีการล่าผีเพื่อจับกิจกรรมอาถรรพ์รอบตัวคุณได้ปะปั่นจักรยานเหนือพื้นผิวนี้ดูไปแล้ว Volvo เร่งความเร็วด้วยความรู้สึกด้วยจุดขายรถบรรทุกที่ตลกขบขัน ให้ดูดิ Cup Noodle Maker เปิดตัวซาวน่าถุงถั่วและหูฟังสำหรับแฟนพันธุ์แท้ราเมงอันนี้มันออกมาแล้วนะครับผมกล้องไลกาที่ไม่รู้จักก่อนหน้านี้ขายได้ 60 เท่าของราคาที่คาดโอ้โหแพงว่ะ โอเค ASICS เปิดแบ่งปันเปลี่ยนแปลงก่อนและหลังเพื่อส่งเสริมสภาวะจิตใจที่แข็งแรงนะครับผมอันนี้ก็เป็นก่อนและหลังของกล้ามเนื้อของคุณและจิตใจของคุณนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูเลยผมอยากเห็นเหมือนกัน พนักงานของ Google บริษัทเล็กน้อยที่เกี่ยวกับหมวดไม่รู้ตัวให้เป็นไม่เป็นความลับ อ๋อ Starbucks และ Delta เปิดตัวรางวัลร่วมกันเพื่อให้คุณ burn เพื่อดวงดาวดื่มได้เป็นใหม่โอ้โห น่าสนใจน่าสนใจ เครือข่ายทีวีในสหราชอาณาจักรเปลี่ยนผลงานของศิลปินที่มีปัญหาให้กลายเป็นเกมโชว์โอ้กางเกงยีนลาวิสยุค 1880 ดึงเงินได้ 76K ดอลลาร์จากการประมูลเห็นได้ชัดว่ายังสวมใส่ได้อยู่โอ้ว้าวกางเกงยีนราคา 76,000 ดอลลาร์แพงมากดอกทานตะวันของแวนโก๊กกลับมาแสดงอีกครั้งหลังจากผู้ประท้วงสกปรกโดยสุบใน ซุปไม่ทำอันตรายได้ จริงๆแล้วเขาของปลอมเท่านั้นแหละครับผมเอาของจริงไว้ข้างในอะ TikTok เปิดตัวเลือกสำคัญสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นที่สำหรับการ stream เนื้อหาแบบสด เอ้ยดีเว้ย Mercedes-Benz เป็นบริษัทแรกที่นำระบบเสียงเอกสิทธิ์เฉพาะ Apple มาสู่รถยนต์โอ้ นักวิทยาศาสตร์ประดิษฐ์เครื่องดับกลิ่นให้คุณดมกลิ่นสิ่งต่างในวิ <laughs> เจ็ด Cyberpunk นะครับผมเออร์บัสเปิดอารมณ์ด้วยปุ่มหมุนเพื่อฟังเพลงของคุณ Slower Monday การประมูลศิลปะที่แพงที่สุดสามารถมีพิพิธภัณฑ์ของตัวเองได้หู หูเจ๋งว่ะ Collection NFT Anthony Hopkins เอาชนะ Crypto Winter และขายหมดในไม่กี่นาทีนะ สุดยอด FedEx ทำให้หุ่นยนต์ส่งของในวันเดียวกันเข้าสู่โหมด sleep คราวนี้มนุษย์ชนะ เฮ้ยผมว่านี่เป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆนะครับผมของ Anthony Hopkins นะครับผม เดี๋ยวเรามาไล่โปรโมชั่นกันนะครับ ใน คลิปข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นนะฮะ สนุกผมเชื่อผมสนุก อัดแน่นชิบหายเลยนะเนี่ย แป๊บนึงนะฮะ ไล่ก่อน เปิดหลายแท็บเกินมันช้านะครับผม อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราต้องมาพัฒนากันต่อไปนะกับเครื่องความเร็วสูงนะครับผม โอเค รอฮะ รอและค้างด้วยประเด็น ชีวิตหนอชีวิต ไม่เป็นไร เราใจเย็นมากฮะ เราต้องใจเย็นๆฮะ กับสิ่งที่ มันช้าเว้ย <laughs> บางครั้งเน็ตก็ไม่ได้เอื้ออำนวยเราขนาดนั้นนะ นี่ขนาด1,000นะ นี่เราโดนเขาหลอกเปล่าวะเนี่ย 1,000 เป็น1,000ปลอมเงี้ยเหรอ โหกระตุกแบบกระตุกแบบรุนแรงมากอะ โอเค เดี๋ยว ผมต้องเอาให้จบให้ได้ ไม่จบไม่ได้ มันไม่มันมือ อันนี้เป็น robot นะครับผมที่ ขึ้น ว่าความคดี โอ้โห เซ็งว่ะ อัดอยู่แล้วมันไม่ครบตอนเนี่ย เซ็งมากเลย ไม่เป็นไร อัดไม่ได้เราไปอัดคลิปหน้า มันอัดคลิปนี้ไม่ได้อัดคลิปหน้าไว้